ชื่อป่าสหายบุกเบิก
สหายบุกเบิก
ครับ
ตอนนี้อายุ 82 ปี
ครับ
ทำไมแข็งแรงหลายแล้วเจ้าอ่ะ
ใช้เอ็ม
ไอเอ็มแล้วดิ
ครับ
ชื่อ
สหายยอดทรายครับ
เมียนอยู่ดีมีแห้งนายไปพดอยู่ป่าครับ
รู้รักสามัคคีเราเข้ามาแล้วกับเนื้อกับใจมาทำอยู่ที่บ้านทำไมทำนาให้พี่น้องมีอยู่มีกิน มีอนาคตรักพระเจ้าอยู่หัวรักประเทศไทยชาติศาสนามหากษัตริย์ เรารัก
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9 ครับ
ใช่ใช่
ตกมารัชกาลที่ 10ก็เป็น ร่มโพล่มแสของเราทำให้พวกเราอยู่ดีกินดีทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ดูจากปู่ย่าตายายทำไมเขาจับปืนแล้วทำไมตอนนี้เขาถึงมาจับใหม่
เพื่อเปลี่ยนแปลงแนวทางความคิดของเราไปสู่สังคมที่ดีกว่า
นาน
เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราสอนให้เราว่าต้องรักสมานสามัคคีกันแต่ทุกชนชั้นชนชาติทุกศาสนาเราต้องดูแลกัน เราไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน
คือผมนี่หลังจากออกมาจากป่าเมื่อปีพ.ศ. 2531 นะครับ
31
มาดูพื้นที่ของ ตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับ
แห้งแล้งสหายรับรอง
ครับ
ไปกราบบังคมทูลเลย
ครับ
ส่งให้เขาเฝ้าเลย
ครับให้เขาเฝ้าทันทีเลย
โอ้
เพราะว่าผมก็บอกว่าหลังจากออกมาจากป่าแล้วบ้านผมเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง
นั่น
อยากได้น้ำจาก
แล้วจากนั้น
หลังจากนั้นก็พื้นที่ของเราก็อุดมสมบูรณ์
นี่คือพระบารมีไหม
ครับพระบารมีขององค์ท่านแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็คือท่านนายหลวงร.10แล้วก็คิดถึงเป็นห่วงเป็นใยกับพวกเราเพราะว่าเราได้ติดตามร.9มาตลอด ก็เล็งเห็นถึงความ สืบสาน
สืบทอด
ภารกิจของร.9มาวันนี้ก็คือว่าพี่น้องมาผูกข้อต่อแขนให้ท่านแม่
แม่ครู
แม่ครูแล้วก็ผมนี่ก็ ไม่ใช่ผูกให้ผมนะครับผูกให้พระองค์ท่านรัชกาลที่ 10
นี่คือพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดสกลนครอำเภอนาแกมีความรู้สึกยังไงตอนนั้น
ลำบากมาก
ลำบากมากได้พระเจ้า
ได้พระเจ้าอยู่หัวช่วยตอนนี้สบายใจแล้ว
เราไม่เป็นสหายแล้วนะ
เป็นทุกวัน ไม่ลืม
พระเจ้าอยู่หัวมาช่วยเหลือมาดูแลค่ะรู้สึกสบาย
ทรงพระเจริญ
ครับหมวกนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ดาวแดงนี่ใจ ของเรานี่เป็นของ นายหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10นะครับเราจะจงรักภักดีต่อท่าน พัฒนาประเทศพร้อมกับท่านนะครับ เราจะสืบทอด ที่นายหลวงได้ มีโครงการรับสั่งให้ ทำโครงการพระดำริแล้วก็ท่านนายหลวงร10ก็มาสานต่อพี่น้องผรททั้งหมดก็จะ สืบทอดเรื่องนี้ต่อไปนะตามแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย หัวใจคือประเทศชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์
มีนโยบาย 16/23
ว่า
สิซอยเหลีย คนที่ออกไปอยู่ป่านี่
กลับมา
ให้กลับเข้าสู่เหย้าให้กลับเข้าสู่เฮียนให้มาอยู่บ้านเพิ่นสิจัดที่ดินให้ที่อยู่ให้ที่ออกจากป่านี่ก็คือบารมีของนายหลวงที่ให้ความเป็นธรรมให้ความดูแลสงเคราะห์ มาให้อยู่ดีกินดี ได้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยนี่
ท่านผู้ชมเจ้าขานี่แหละค่ะนี่คือความรู้รักสามัคคีของคนไทยในชาตินี่คือความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หลายหลายคนบอกว่าเขาคือผกค.แต่นี่เขาคือผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่รักษาประเทศชาติสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่เราจะต้องนำมาใช้กับคนรุ่นใหม่รู้รักสามัคคีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เจ้าค่ะเมื่อก่อนเขาย่างก้าอยู่บนนี้ยังไม่มีอิสระเสรีแต่วันนี้เขาคือ ผู้ที่กลับใจ
ขอรับใช้พระองค์จนสิ้นลมหายใจตรงนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
รู้รักสามัคคีทำสิ่งดีให้กับบ้านเกิดเจ้าค่ะจะพลาดจะพังแต่ก็ยังรักประเทศชาติรักไหม รักครับรักไหม รักประเทศไทยไหม เพราะฉะนั้นเราคือคนไทย คนไทย
ยายขออาบน้ำ
โอ้โหท่านผู้ชมเจ้าขาถึงนี่คือความเย็นชอุ่มพุ่มสวัยที่พระองค์พระราชทานแก่พระสงฆ์นิกรของพระองค์ลูกของพระหลวงขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ